โครงการหลวงโมเดล โดยศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ได้นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่หมู่บ้านชาวเลอตอ ได้มีอาชีพและรายได้ มีความสุขในการประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย ท่ามกลางดอยสูงที่โอบล้อมรอบศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ ในพื้นที่ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก สภาพป่าเริ่มกลับมาเขียวขจี นับตั้งแต่มูลนิธิโครงการหลวงได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่ในปลายปีพุทธศักราช 2559 ดอยเลอตอเริ่มกลายเป็นแผ่นดินทองคำ พบกับความอุดมสมบูรณ์ ทั้งคนและผืนป่า สำราญอาชาประดิษฐ์ ผู้ใหญ่บ้านเลอตอ ผู้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของยอดดอยนี้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และได้เห็นว่า โครงการหลวงได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่ทำให้ชาวบ้านเลอตอได้รับโอกาสที่สร้างความยั่งยืน และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวปกากยอในหมู่บ้านเลอตอ
เป็นเกษตรกรกลุ่ม แรกครับที่เข้ามาปลูกผักในโครงการหลวง แต่ก่อนก็
ทำอาชีพอะไร
ทำนาครับทำนา แล้วก็รับจ้าง ปลูกไม้ผล เขาก็บอกว่า มีโครงการจะมาประเมินศูนย์ ว่าอยากจะให้คนที่สมัครใจเนี่ยเข้ามาปลูกผักกับเรามีใครบ้าง ผมก็เป็นหนึ่งใน10คนแรกครับที่เข้ามา ตอนนี้นี่แปลงของผมครับ มี คะน้ากับเขาปลีครับ ตอนนี้ที่ไม้ผลนี่ก็ผมลงพวกอะโวคาโดครับ กาแฟ รู้สึกดีใจนะครับที่มีโครงการเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็พื้นที่แห่งนี้มัน ก็เหมือนกับว่าคนข้างนอกแหละ มองเราเข้ามามันแบบว่ามันเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่นแบบนี้ มันเหมือนว่ามันดูไม่ดี ในสายตาของคนที่ข้างนอก ถ้าโครงการนี้เข้ามานี่ก็ คนก็หันมาปลูกผักปลูกอันนี้ คนของโครงการหลวงนี่เขาทำงานจริงๆครับ ทั้งกลางวันกลางคืน
ปกติการใช้ชีวิตประจำวันของหนูคือ ไม่มีอาชีพเป็นหลัก ส่วนมากก็จะอยู่บ้าน ดูแลบ้านเลี้ยงลูกบ้างแบบนี้ค่ะ พอโครงการหลวงมีงานให้ทำก็มีรายได้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
จากความสำเร็จของเกษตรกรรุ่นแรกทำให้ปัจจุบันมีจำนวนเกษตรกรที่สมัครเข้าร่วมโครงการมากขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมอำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ภายใต้การส่งเสริมและการดูแลอย่างใกล้ชิดของนักวิชาการโครงการหลวงสนองตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการสืบสานรักษาต่อยอดงานของมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรชาวไทยภูเขาด้วยความเข้าใจเข้าถึงและนำมาสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกษตรกรในโครงการสามารถผลิตพืชผักนานาชนิดเป็นที่ต้องการของตลาดผู้บริโภค
มูลนิธิโครงการหลวงนะคะหน้าที่หลักของมูลนิธิเลยอันหนึ่งก็คือเรื่องของการวิจัยในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรบนพื้นที่สูงนะคะในการดำเนินการวิจัยซึ่งโดยหลักๆแล้วงานวิจัยของเราเนี่ยค่ะจะเน้นไปเรื่องของการพัฒนาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่เหมาะสมกับพื้นที่สูงนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาไปแล้วมากกว่า50 สายพันธุ์ในช่วงปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็นอกจากพันธุ์พืชแล้วเนี่ยเรามีการวิจัยในเรื่องของเทคโนโลยีเครื่องมือต่างๆที่จะไปช่วยให้เกษตรกรสามารถผลิตพืชได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะและลดเรื่องของการใช้สารเคมีทางการเกษตรซึ่งเราอยากให้ผลผลิตของโครงการหลวงเนี่ยมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคนอกจากในเรื่องของการดูแลในเรื่องของให้กับเกษตรกรแล้วเนี่ย วัตถุดิบหรือสินค้าจากเกษตรกรเนี่ยเราก็นำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเกษตรกรโดยปัจจุบันเรามีผลผลิตจากการแปรรูปนะคะสินค้าค่อนข้างมากนะคะซึ่งท่านจะสามารถเลือกซื้อนะคะ เลือกซื้อในร้านโครงการหลวงทั่วไปนะคะ
นี่คือเรื่องราวของหมู่บ้านเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พื้นดินที่เคยถูกทอดทิ้ง แต่กลับมาอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตขึ้นมาได้ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล และน้ำพระราชฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใย และทรงติดตาม การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออย่างต่อเนื่องดังปรากฏเรื่องราวของความสำเร็จแห่งการพัฒนาได้ก้าวสู่ความสุขพระราชทานชีวิตที่เปลี่ยนไปเลอต่ออย่างยั่งยืน พื้นดินอันแห้งแล้งได้ปรับเปลี่ยนมันสู่ความเขียวชอุ่มกลายเป็นแปลงปลูกพืชนานาชนิด ทำให้พื้นที่หมู่บ้านเลอต่อวันนี้กลายเป็นสถานที่ที่สามารถสร้างรายได้จากพืชผลผลิตที่ถูกหลักวิชาตามคำแนะนำของโครงการหลวงโมเดลภายใต้พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ